เรื่องโครงการโรงไฟฟ้าชุมชนกันบ้างนะครับมีการประกาศเลื่อนผลผู้ชนะเป็นวันที่ ยี่สิบสาม กันยายนนี้แทนครับ นายคมกฤษตันตระวานิชเลขาธิการและโฆษกกกพบอกว่าการเลื่อนประกาศผลครั้งนี้เพราะว่าต้องการขยายเวลาและเปิดโอกาสให้ผู้ที่ไม่ยื่นอุทธรณ์ผลการพิจารณาข้อเสนอทางเทคนิคจำนวน สามสิบสาม รายรวมถึงผู้ที่ไม่ผ่านการพิจารณาทางเทคนิคทั้ง สี่สิบสี่ รายให้ได้รับการพิจารณาอีกครั้งหนึ่งเนื่องจากคณะอนุกรรมการกกพพบว่ามีเงื่อนไขและหลักเกณฑ์การพิจารณาข้อเสนอทางเทคนิคในบางประเด็นที่อาจจะทำให้ผู้ยื่นเนี่ยเข้าใจคลาดเคลื่อนไปส่งผลให้ข้อเสนอหลายราย ผิดพลาดในประเด็นเดียวกันครับ จึงเสนอให้เลื่อนกรอบเวลาเพื่อความยุติธรรมและให้ได้สิทธิ์อย่างเท่าเทียมกัน ซึ่งจะมีผลทำให้ต้องปรับกำหนดวันจ่ายไฟฟ้าเข้าระบบเชิงพาณิชย์เป็นภายใน สามสิบหก เดือนนับจากวันที่ลงนามสัญญาซื้อขายไฟฟ้าหรือว่าภายในวันที่ ยี่สิบเอ็ด มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ครับ